สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Ragnarok Origin นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูดัน Alfheim กันนะครับก็จะเป็นดันสัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้หรือชมคลิปอื่นกันนี้ผ่าน playlist Ragnarok Origin ได้นะครับอยู่ที่ playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องเองแล้วก็ทางช่องเราได้ทำการเปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับผมโอเคเรามาดูกันนะครับในส่วนของดันอ่า Alfheim เนี่ยนะครับก็จะอยู่ในส่วนของอีเวนต์นะฮะเลเวลสามสิบห้าขึ้นไปนะครับจะถึงอ่าเข้ามาเล่นได้นะครับปลดล็อกเนาะซึ่งเข้ามาด้านในเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นดันสัตว์เลี้ยงแหละนะครับมันก็จะเป็นอ่าด่านๆไปเรื่อยๆซึ่งด่านนี้ค่อนข้างเยอะครับเป็นหลักร้อยเลยนะฮะ ก็ของที่เราจะได้รับครับก็จะเป็นพวกหนังสืออัปเกรดหยดน้ำนะฮะตั๋วกาชานะครับเอาไว้สุ่มสัตว์เลี้ยงแล้วก็กล่องแล้วก็ diamond นะครับกล่องตัวนี้จะเป็นอ่าในส่วนของกล่องขนนกนะแบบสุ่มนะครับผม แล้วก็มี Eden Coin นะครับผมนี่คือของรางวัลที่เราจะได้รับในการผ่าน dungeon นะครับผมก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับเท่าที่เราไหวนะครับผม แล้วก็ลงเดี่ยวนะฮะนี่ครับผมลงไปแล้วสิบห้า stage นะฮะ มันก็ไปเรื่อยๆนะครับค่อนข้างเยอะนะฮะ ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่เราจะได้รับนะครับ ในแต่ละด่านเนาะ ก็เดี๋ยวจัดทีมกันหน่อยนึงนะฮะรูปแบบรูปแบบทีมนะ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับแล้วก็ไปดูว่ามันยากไหมนะแล้วก็ ลงทำไมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับมันมีเหตุผลเนาะ อันนี้คือรางวัลเนาะเป็นเพจ Basic อี เอ็กซ์ พี Book นะฮะเอาไว้อัปเกรด อันนี้เป็นเพชรคุมปองเนาะเราจะได้รับนี่คือตามจำนวนเลยอันนี้เป็นอ่า Divination นะครับ Cat Fragment นะฮะแล้วก็เหรียญสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Blue Star Coin เอาไว้ทำ normal card นะ เอาไว้เปิดสมุดการ์ดนั่นเองครับรวบรวมครบสามสิบเหรียญนะครับแลกได้หนึ่งเล่มนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือของรางวัลที่เราจะได้รับนะฮะข้างบนก็จะมีด่านบอกแล้วก็มีพลังบอกว่าเฮ้ย พลังที่แนะนำนะครับในการผ่านอันนี้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ อย่างอันนี้ประมาณ หมื่นห้าพัน แต่ว่า หกหมื่น กว่าแล้วก็ผ่านได้สบายแหละนะครับ อ่ะโอเค ก็นะครับเข้ามาดูตรงนี้นะครับให้เราเลือกไปที่ Our Shop แล้วก็ไปที่ Alfheim ทางด้านขวาเห็นปะ มันคือของรางวัลที่เราจะได้รับนะฮะ แต่ว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับว่านี่ดันด่านสิบห้าหน้าตาเป็นแบบนี้ คือเข้ามาปุ๊บก็ตี monster ปกติเลยนะครับตี monster ปกติซึ่งในการเคลียร์ monster เนี่ยในแต่ละด่านเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณไม่กี่วินาทีนะครับค่อนข้างเร็วเพราะว่า monster มันมีนิดเดียวนะ เนี่ยก็ได้ของรางวัลมาปานนี้เลยนะครับเนี่ย ใช้เวลาประมาณสิบสี่วินาทีนะครับในการผ่านแต่ละดันนะครับน้อยนะครับ แต่ด่านหลังๆมันก็จะยากหน่อยแต่แรกจะง่ายอย่างนี้แหละนะครับมันจะไว อ่ะเราก็ไปด่านสิบหกต่อนะครับมันก็จะไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้จะเป็นโพลิ่งแค่สามตัวเองนะฮะ คือมันมีเวลาจับอยู่ข้างบนเห็นไหมจะมีเชือกวิ่งอยู่เป็นเชือกไฟนะ เนี่ยก็ได้ของไปประมาณนี้สิบเอ็ดวินะฮะ เรามีเวลาในการฆ่ามอนเนี่ยนะฮะก็คือข้างบนนะถ้าเกิดว่าเส้นข้างบนมันหมดเนี่ย มันก็จะ fail นั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันไม่ fail หรอกนะครับมันยากอยู่ช่วงด่านแรกๆมันจะง่ายนะฮะ อย่างผมเล่นไนท์เอจินะฮะก็จะฟันไวหน่อยนะฮะ นี่แล้วก็มีฮาตัวฮาปี้มาช่วยนะครับ นี่ฮะ level up นี่หว่า <laughs> อ่าโอเค อ๋อ อ่ะ อันนี้นะครับ เอส พี ดี สามร้อยหกสิบหก อันนี้ไม่ได้กินยาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะต่อมาด่านสิบเก้านะฮะ นะมาง่ายไหมไม่รู้ติดสามตัวอย่างเงี้ยนะฮะไม่ยากนะ ดูดิ เดี๋ยวผมจะมาไล่แนะนำอีเวนต์นะครับแล้วก็ quest ต่างๆแล้วกันว่าเฮ้ย คือผมทำทำคลิปรวบรวมไปแล้วนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับในหนึ่งวันเกม อาร์ โอ เนี่ยควรทำอะไรบ้างนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนี่แหละดัน Alfheim นี่แหละก็มีอยู่ในนั้นนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเนี่ยผมจะมาลงให้ดูนะฮะทำคลิปลงรีวิวให้ดูให้ว่า dungeon แต่ละอันมันลงแล้วมันต้องทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะโอเคได้การ์ดด้วยนะ ได้เป็น Purple Perfect Card นะครับผม เออนะครับผมเห็นปะ อันนี้จะได้ Max เอส พี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attribute สะสมก็คือเลือด ห้าสิบ หน่วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือดีนะครับยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลนะครับผม เออเห็นไหมก็ได้ของอีกนะครับผมประมาณนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปลง dungeon กันต่อนะครับเพราะว่า มันต้องลงต่อเนื่องนะครับ ทำไมถึงต้องลงต่อเนื่องครับมันจะมีปลดล็อกของด้วยนะปลดล็อกอะไรบางอย่างเนี่ยผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูก่อนแล้วก็จะพาไปดูว่าทำไมต้องมาลงแล้วก็ของที่ปลดล็อกเนี่ยมันได้อะไรนะครับซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าโคตรดีนะฮะ ถ้าไม่ลงดันตรงเนี้ย พลาดนะ อ่าโอเคเราลงครบแล้วใช่ไหมฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อ๋อต้องลง ยี่สิบตอนนี้เราอยู่ที่ stage ยี่สิบเนาะอ่าให้เรากดที่เอา shop ครับแล้วกดไปที่ Alfheim ตรงนี้นะครับเนี่ยครับถ้าเราผ่านดันนะชั้นยี่สิบห้า สี่สิบนี่ผมผ่านดันห้าจากชั้นห้าไปนะครับมันก็จะปลดล็อกนะฮะ อันนี้นะครับต้องผ่านดันยี่สิบห้าก่อนนะครับนี่ครับนี่คือของที่เราจะได้รับนะฮะโคตรดีนะครับผม ผมถึงบอกไงว่าเราจะต้องผ่าน dungeon ตาม stage ที่เขาต้องการนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปเล่นต่อนะฮะเพื่อให้มันผ่านถึงด่านยี่สิบห้านะแล้วเรากดอ่ามากดรับของได้ซึ่งนะครับอ่าตัว เกมเนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับให้เราทำการใช้ diamond ในการซื้อกล่องซึ่งเนี้ยมันจะเป็นกล่องเป็นแพ็ค limited นะฮะ มันจะได้ตามที่เราผ่านด่านต่างๆนะครับ สูงสุดเนี่ยนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยคือชั้นสี่ร้อยนะครับ ในการผ่านด่านนะครับ ทุกๆ limit ที่เขากำหนดเนี่ยนะครับ เราจะสามารถที่จะปลดล็อกซื้อของได้นั่นเองนะครับ ผมใช้ diamond ซื้อซึ่งกล่องอย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อกี้กดรีวิวให้ดูนิดนึงนะฮะยิ่งด่านหลังๆเนี่ยของยิ่ง rare มากๆนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วมันเป็นดันที่เราต้องเล่นทุกวันอยู่แล้วนะครับ มันเป็นดันที่ผ่านง่ายๆนะครับผมไม่ได้ยากอะไรนะ เห็นไหมฮะ ในการผ่านด่านแต่ละด่านนี่คือง่ายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะควรมาลงไว้นะครับผม คือมันไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี หรอกนะครับ แต่มันเป็น quest หรือกิจกรรมที่เราจะต้องทำเพื่อไปเอาของอื่นๆ อะไรประมาณนี้นะ เพื่อเอามาอัปเกรดตัวละครด้วยนะฮะ อย่างในกล่องต่างๆ มันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆแหละที่เราจะเอ้ยโหด่านนี้นานนะ โอ้ยเกือบหมดนะเนี่ยนิดเดียวครับ ยี่สิบเจ็ด วิ มันจะมีเวลาให้เราประมาณ สามสิบ วินาทีนะฮะ อ่าด่าน ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็จะครบ ยี่สิบห้า ด่าน เดี๋ยวผมผ่านครบ ยี่สิบห้า ด่านแล้วผมจะไปซื้อกล่องให้ดูครับว่าในกล่องนั้นมันได้อะไรนะ ผมบอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆนะกล่องพวกนั้นนะครับ กล่องที่มันขายใน Alfheim Shop นะครับ คือคุ้มมากๆนะฮะที่ใช้ diamond ซื้อนะครับ มันเป็นของที่เราต้องใช้จริงอะนะฮะ อ่าเรียบร้อยครับ มาด่านสุดท้ายกันแล้วนะครับ ยี่สิบห้า นะ มาเลย ฟันไปโป้ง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 ไปนะฮะ <laughs> ยอดเลยนะ เอามาเล่นไปนะ แจ่มเลย เฮ้ยครึ่งหลอดแล้วนะ อ่ะโอเค ไม่น่ามีปัญหา ตัวละครเราฟันเบานะฮะ คือแบบมาแบบเพียวเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า ด่านนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปซื้อกล่องกันนะครับผม ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะฮะ พอเราผ่านครบตามเงื่อนไขที่กำหนดใช่ไหมฮะ ตัวร้านค้า ร้านค้า Alfheim ครับ มันก็จะปลดล็อกของนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะโอเคนะครับ ไปดู เนี่ยปลดล็อกแล้วราคา สี่ร้อยแปดสิบแปด diamond นะ อันนี้คือของที่เราจะได้รับนะครับ ก็คือคูปองสุ่มสัตว์นะฮะ ห้าใบ แล้วก็การ์ด ticket หนึ่งใบนะฮะ โอลิสิบนะฮะ อิลูมิเนียมสิบนะครับ แล้วก็ normal card สองใบนะฮะ แล้วก็ Eden Coin สามแสนด้วยนะ ผมว่าคุ้มนะฮะผม ในราคา สี่ร้อยแปดสิบแปด นะ ยิ่งเราปลดล็อกไปเรื่อยเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ของปลดล็อกของอีก อ่า ได้การ์ด normal card ไม่ต้องไปสนใจมากนะฮะ ซีเรียสนะฮะ นี่ครับ มันก็จะมีชั้น สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ผมไล่ไปเรื่อยนะ ไล่ไปเรื่อยเลย ซึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับผม ค่อนข้างดีนะฮะ คือกล่องพวกนี้นะครับ มันใช้งานได้จริงนะครับ นี่ครับ กาชา ticket นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับผม อ่ะโอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ